ตอบคำถามนี้นะครับ สรุปภาพนิ่งใช้ได้ไหมทำไมหลายคนบอกว่าใช้ได้ คำถามนี้มีประโยชน์มากนะครับ มือใหม่ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วทุกคนจะเข้าใจนะครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อแบ่งปันสิ่งดีๆ ไปให้คนอื่นได้รู้ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมี2ทางเลือกนะครับ ให้มือใหม่ทุกคนนะครับ เราจะเลือกทางเดินไหนนะครับ 1. ยึดตามคนอื่น ใครทำแบบไหน เราทำแบบนั้น เช่น บางคนใช้เสียงเพลงสร้างรายได้ได้นะครับ หรือหลายคนก็สามารถใช้ภาพนิ่งภาพสไลด์โชว์สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ หรือแม้แต่บางคนไปดูดคลิปมาจากแอปอื่นนะครับ จากแอปจีน หรือบางคนไปขโมยคลิปคนอื่นมาดัดแปลง ก็สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้มองภาพให้ชัดนะครับ สมมุติเราขับรถอยู่บนถนนมีป้ายจำกัดความเร็ว 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แน่นอนครับ ถ้าไม่มีกล้องหรือไม่มีด่านตรวจนะครับ เรามักจะขับเกินกันหมดทุกคนนะครับ เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่แล้ว ซึ่งไม่มีกล้องไม่มีตำรวจจับ เราก็ไม่โดนความผิดนั้นๆนะครับ ทั้งที่กฎหมายกำหนดไว้ห้ามขับเกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้พอมองภาพออกไหมครับทางเดินที่2นะครับ ให้เราเดินตามกฎการสร้างรายได้เป็นหลักนะครับสำหรับนโยบายการสร้างรายได้นะครับ จากเนื้อหาได้ระบุไว้ว่าเนื้อหาต่อไปนี้ไม่สามารถสร้างรายได้นะครับ รูปแบบแรกก็คือ เนื้อหาต้องห้ามนะครับ 1. ภาพนิ่งเพียงหนึ่งภาพแทบจะไม่มีภาพเคลื่อนไหวใด ๆ เลยนะครับ 2. โพลภาพนิ่งซึ่งไม่มีภาพเคลื่อนไหวใด ๆ เลย 3. ภาพนิ่งหลายๆ ภาพมาสไลด์โชว์ซึ่งไม่มีภาพเคลื่อนไหวใด ๆ เลยนะครับ 4. วิดีโอแบบวนซ้ำนะครับ เอาคลิปสั้นๆ มาต่อกันหลายๆ คลิป แล้ววนซ้ำหลายรอบ 5. คลิปวิดีโอที่มีโฆษณาแบบฝังไม่ว่าจะเป็นก่อนวิดีโอ คั่นกลางวิดีโอ หรือท้ายวิดีโอนะครับ แบบนี้ก็ไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ ต่อไปเป็นพฤติกรรมต้องห้ามนะครับ พฤติกรรมต่อไปนี้ไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ 1. ล่อให้มีส่วนร่วมนะครับ 2. ชักชวนให้มีส่วนร่วมนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นหมวดหมู่ที่จำกัดนะครับ หมวดหมู่ต่อไปนี้ จะมีผลทำให้ความสามารถในการสร้างรายได้ลดลง หรือโดนจำกัดการสร้างรายได้นะครับ 1. ประเด็นทางสังคมซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันในวงกว้างนะครับ 2. โศกนาฏกรรมหรือความขัดแย้งนะครับ 3. กิจกรรมที่ไม่เหมาะสม เช่น กิจกรรมทางเพศ หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ 4. ใช้ถ้อยคำที่รุนแรงรวมถึงเนื้อหาที่รุนแรงนะครับ ต่อไปเป็นหมวดหมู่ต้องห้ามนะครับ เนื้อหาต่อไปนี้ไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้ได้เลยนะครับ 1. ให้ข้อมูลผิด 2. ข้อมูลทางการแพทย์ที่ชวนให้เข้าใจผิดนะครับ และทั้งหมดนี้ก็รวมอยู่ในนโยบายการสร้างรายได้จากเนื้อหานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับ มีให้เลือก 2 ทาง นั่นก็คือ 1. ปฏิบัติทุกอย่างโดยยึดถือตามบุคคลอื่นๆนะครับ หรือ 2. ปฏิบัติทุกอย่างตามกฎการสร้างรายได้อย่างเคร่งครัดนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์เลือกนะครับ ทุกคนมีทางเดินของตัวเอง อยู่ที่ใครจะเดินทางไหนนะครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ อยากรู้เรื่องไหนเม้นมาถามได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ